สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BN Channel หมุนทำไมปวดหัว อันนี้ก็เป็น EP 2 นะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์นั่นเองค่ะ EP นี้ก็คือไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร วันนี้บอกเลยว่าผิดหวังมากๆ เพราะว่าไปหาซื้อรถ เฟลทุกที่เลย แล้วไปมาแบบเกือบเย็นอะทั้งวันอะหลายที่มาก จบ จะไปดูมอเตอร์โชว์ไบเทคบางนาก็ไม่ได้ไปนะ เอ้ยไปนะคะ แต่ไม่ได้ดู เพราะว่า เขาบอกว่าหมดแล้วจ้า คือเรื่องของเรื่องคือนางเนี่ย ไม่ได้เช็คนะคะ ว่ามันหมดแล้วนะ ก็เลย ไม่ได้ดู ก็คือไปฟรี ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าขับรถเล่นนะคะ ทั้งวัน ก็เลยมาจบที่ไหนเอ่ย
ตลาดพูนทรัพย์
จบที่ตลาดพูนทรัพย์ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน ซึ่งตอนนี้ก็เดินวนๆอยู่ในตลาดเนี่ยนะคะ
ตลาดพูนทรัพย์นี่เหมือนเป็นตลาดที่ละลายทรัพย์
ตลาดที่ผ่านตลอด <laughs> จริงๆที่นี่ก็จะมีเป็นพวกแบบของแต่งต่างๆนะคะ
เดินตรงกลาง
รถยนต์มอเตอร์ไซค์ ของกินมีห้องน้ำมีเดินสบายนะคะ เดินสบายมากๆ เหมาะสำหรับคนแบบหาอุปกรณ์แต่งรถโดยเฉพาะเลยอ่ะ สุดยอด เสียงดัง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> แค่นี้ละกัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะฮัลโหลทุกคนก็ต่อเนื่องกันมานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่บอกเลยว่าเฟลเรื่องหารถอีกแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาขอพรนะคะ กับศาลเจ้าพ่อปุงเถ่ากงศักดิ์สิทธิ์มากๆ เป็นอาจารย์ของแปะลงสีล่ำลือกันในแบบโซเชียลต่างๆ ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆในเรื่องของการค้าขายโชคลาภต่างๆนะคะ ก็เลยมีโอกาสมาสักการะบูชานะคะ จากนี้ก็ขอให้มีโชคลาภทำกิจการเจริญรุ่งเรืองนะ ไม่มีคำว่าขาดทุนสาธุนะคะ ใครที่ไม่รู้จักก็ลองไปอ่านประวัติดู ส่วนใครที่รู้จักแล้วมีโอกาสก็แวะมาสักการะได้นะคะ พาไปให้ดูบรรยากาศไปดูกันค่ะ ร้อนมากร้อนมากจากที่จะมีสักการะบูชาแล้วเนาะก็จะมีในส่วนของ
อะไร
ตลาดน้ำไง
อ๋อ
โอ้ตายละ ตลาดน้ำนะคะ ศาลเจ้าให้เราเลือกซื้อของกินที่เยอะมากย้ำว่าเยอะแบบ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 ถ้ามีพันหมดพันนะมี2,000หมด2,000นะถ้าจะซื้อของที่เราอยากกินทุกอย่างนะนี่ก็ได้มาอย่างสองอย่างนะคะทำใจรีบเดินออกมาเพราะว่า
ของกินเล่น กินเล่น กินเล่น
ถ้าช้ากว่านี้ก็คือหมดตัว <laughs> คือมามีอะไรบ้าง
นี่
อ๋ออันนี้ก็คือ ของเขาเรียกว่าอะไรที่ระลึกเหรอหรืออะไรเดี๋ยวของบูชานะคะเป็นนี่
แปะ
แปะลงสีนะคะเป็นผ้ายันแล้วก็เป็นรูปแปะนะคะวิธีการเขาก็บอกว่า ก่อนนำเข้าบ้านให้จุดธูป16 ดอกใช่ไหม
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าขอเชิญแปะท่านเนี่ยเข้าไปในร้านในบ้านนะอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆใครที่มาไหว้ก็ทางศาลเจ้าเขามีแจกอยู่แล้วนะคะเป็นผ้ายันที่แบบเป็นปัจจุบันเนาะแต่ที่เราซื้อแบบ ตามข้างทางเขาจะมีแบบร้านค้าแบบขายของพวกนี้เยอะมากนะ
ลูกศิษย์ทำ
ลูกศิษย์ทำนะคะ เนาะก็อาจจะได้แบบเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนของศาลเจ้าแจกนั่นเองเนาะตอนนี้มาโชว์ของกินกันนะคะอันนี้โชว์อะไร
จะทำมาแกะยากทำไมไม่รู้อะเข้าใจ
สาหร่ายกรอบนะแล้วก็ นี่อันนี้เห็นคนต่อคิวเยอะแต่ไปเจออีกเจ้าเยอะกว่าไม่ทันแล้ว นะคะนี่เป็นกุ้ยช่ายเนาะแล้วก็หมูกรอบ นะเดี๋ยวเรากินกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเย็นๆตรงนี้ก่อนเดินทางนะคะ อยู่ๆก็มาโผล่ที่นี่เฉยเลยอ่ะให้ดูห้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าที่ไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่ง ว้าวห้องน้ำนะคะ นี่ ราคาห้องนะคะนี่เป็นระเบียง
ออกมาแล้ว
ระเบียงออกไปก็จะเป็นประมาณนี้แก ก็คือพัทยานั่นเองนะคะ มาเร็วก่อนกำหนด1วัน เพราะว่าเราแบบเพราะอะไรอะ เพราะอะไรเบน ทำไมเรามาเร็วอะ
เพราะว่าเราตกลงตัดสินใจ ด่วนพิเศษ อยากมาก็มาเลย
อย่างมาก็มา
แล้วแต่ลม
เนาะ ก็เลยมานะคะ แล้วก็จองแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าแต่เราอยากได้แบบว่าใกล้หาดที่สุดก็ได้ตรงนี้ ราคาห้องละ600บาทอะไรอย่างงี้ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานกันข้างล่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู แต่คงไม่เห็นอะไรเยอะเพราะมันมืด แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูแบบเต็มๆแน่นอนนะจ๊ะ ไปหาอะไรกินกันค่ะ นี่ก็ ออกจากที่พักไปหาอะไรกินมาเมื่อกี้แบบ แพงอะที่รัก กะเพรากุ้งจานละ70ก็นึกว่าจะมาแบบอลังการใช่ไหมทุกคนมาแบบสี่ติ่งอะ แต่โชคดีว่าอร่อย ใบกะเพรามองไม่เห็นงงมากรวมตัวไปได้ไงหิวนะคะตอนนี้ก็มานั่งชิลๆกันที่ชายหาดพัทยาจ้าตรงนี้ก็จะมีสปอตไลท์หน้าก็จะขาวนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกลางคืนกันนะคะ ว่าทะเลจะสวยแค่ไหนเราไปดูกันค่ะ บาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เราก็จะไปทะเลกันค่ะวันนี้จะไปกลางวันนะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดจอมเทียน อย่างเก่าน่ะก็แรกว่าจะไป เตย หาดเตยงาม แต่เต็ม ก็คือเปิ้นว่าหาดเต็มละเพราะว่ามันต้องผ่านค่ายทหารที่สัตหีบเปิ้นว่าเต็มละก็เต็มมาเก่าเนาะก็เลยได้มา จอมเทียนอย่างเก่าเจ้า แล้วก็น้ำก็ประมาณมันก็ไม่ได้ใสอย่างนั้นเด้อขยะก็นั่งอยู่เพราะว่า นี่ปลาตายเลยเดี๋ยวให้ดูปลา เนี่ยอาจจะมี ฟิลแบบปลาตายอย่างขยะนิดหน่อย เพราะว่า คนหน้าฝน คนหน้าขนาด เราจะเดินลงทะเลไปด้วยกันจ้า <laughs> จะเดินไปไกลๆเลยนะคะ วันนี้เหมือนน้ำไม่ลึก นะคะ จะเดินไปหาผู้ชายค่ะ เป้าหมายของเราก็คือ เดินไปหาผู้ชายนะคะ <laughs> ผู้ชายของเราอยู่ตรง ไหนนะ อยู่ตรงนั้นนะ ตรงนั้น จะเดินไปถึงผู้ชายไหมนะ ตอนนี้น้ำอยู่ระดับ เข่า น้ำขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเช้าเหมือนจะเตี้ยกว่านี้ นี่น้ำขึ้นแล้ว ทุกคนตอนนี้อยู่แบบไกลมากนะ จากฝั่งทุกคนดู นั่นคือฝั่ง นะคะ และนี่คือ ทะเล คือเดินมาไกลมากแล้ว แต่ว่าน้ำอยู่เท่านี้ เหมือนมันแบบเนี้ย ปึ๊บๆแล้วก็ไปแบบนี้แล้วก็ลงไปอ่ะ ยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งตื้นอ่ะเนี่ย แต่จริงๆอันตรายนะ เพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันลึก แต่เราก็อาศัยว่าดูคนอื่นเขาไปได้เราก็ไปได้ เกงเปียกแล้วจ้า ว่าใส่นาฬิกามาด้วย แต่นาฬิกาก็แบบ ตายละ <laughs> ใส่เท่ๆ ตรงนี้น้ำถึงนี้ค่ะ ก็แบบ คือหัวเปียก นวล ดู แล้วนั่นหา นี่เดินมาครึ่งทะเลแล้ว น้ำยังอยู่แค่นี้อยู่ ทุกคนเราจะไปถึงผู้ชายแล้ว โอ้ เราเตี้ยอะ <laughs> เราเตี้ย ลงไว้บนหัว ต้องเอาผ้าปิดจมูกไว้บนหัว อ้าว นี่ถ่ายวิดีโอนะว่าภารกิจเดินมาหาผู้ชายนะ นี่เดินมาหาผู้ชายแล้วกลางทะเลจ้า
เรื่องเหมือนกัน
อุ้ย
<laughs>
นี่ไกลแล้วนะ ไกลมาก
เป็นการลงทะเลครั้งแรกของเรา
ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> เชียร์ น้ำลื่น เอ้ย น้ำลื่น น้ำซัด อุ้ย ตรงนี้ก็อุ่นดี ฉี่ก็ไม่มีใครรู้ <laughs> ขออนุญาต เล่นน้ำก่อนนะคะ ก็ในส่วนของพัทยาก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ เดี๋ยวก็ชิลๆกันชายหาดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพละ นะจ๊ะติดตามกัน EP ต่อไปแล้วกันสำหรับ EP 2 ก็ขอจบที่ พัทยานะคะ แล้วก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะได้เดินทางกลับเชียงใหม่ละ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย